เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดตรังลงพื้นที่เพื่อติดตามงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่อำเภอปะเหลียน นายวสันต์สุขสุวรรณเกษตรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายสุพัฒน์คงดวง เกษตรอำเภอปะเหลียน และนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอปะเหลียน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกร ผู้ปลูกพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนร้อยตำรวจเอกวิสินทองฤทธิ์อดีตครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการหันมาปลูกพริกไทยพันธุ์ปะเหลียน ซึ่งปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาในนามพริกไทยตรัง มีรสชาติเผ็ดร้อนกลิ่นฉุนเป็นเอกลักษณ์โดยแปลงตั้งอยู่บ้านเลขที่ 75/1 หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ปลูกพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนจำนวน400คาง ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ดังนี้ 1. พริกไทยพันธุ์ปะเหลียน พริกไทยดำ ราคากิโลกรัมละ500 บาท 2. พริกไทยบด พริกขาว ราคากิโลกรัมละ 1,200 บาท 3. ชาพริกไทย ราคากล่องละ300 บาท มีทั้งหมด30 ซอง 4. ต้นพันธุ์พริกไทยมี2ขนาด คือ ขนาดความสูงไม่เกิน35เซนติเมตร ราคาต้นละ50 บาท และขนาดความสูง50เซนติเมตรขึ้นไป ราคาต้นละ100 บาท ท่านที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้อยตำรวจเอกวิสินทองฤทธิ์ที่อยู่ 75/1 หมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง 92180 เบอร์โทรศัพท์ 0848473132 เฟซบุ๊กวิสินทองฤทธิ์ ณ ประภัสมณีแสง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน